สวัสดีครับ ผมนายสุทธิเกียรติยงเพชรครับ เลขที่ 13 รหัส 1560317891 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา present งานเรื่อง Stock Shot นะครับ และหัวข้อแรกที่ผมจะมา present ก็คือหัวข้อในมอนะครับ มีชื่อวิดีโอว่าป้ายหน้าตึกนิเทศนะครับผม และ การถ่ายของ หัวข้อตึกป้ายตึกนิเทศก็คือ เพื่อสื่อถึงการที่เราเป็นเด็กนักศึกษาของตึกนิเทศนะฮะควรภูมิใจกับการในเรียนสถาบันนี้นะฮะจึงถ่ายแบบการตั้งกล้องไว้เพื่อเก็บบรรยากาศป้ายหน้าตึกนะครับผมและต่อมาก็คือเป็นหัวข้อย้อนแสงนะครับ มีชื่อวิดีโอว่าแสงสว่างที่เราลืมไปนะฮะถ่ายบริเวณข้างหน้าตึกหอสมุดครับสื่อถึงแสงสว่างที่เราไม่เคยจะมองนะฮะ เมื่อหันมามองทางพระอาทิตย์นะฮะก็จะเห็นความสบายใจนะฮะ แนวถ่ายนี่ก็คือเป็นการตั้งภาพเพื่อเก็บบรรยากาศ ของธรรมชาตินะฮะ ต่อมานะครับเป็นการถ่ายหัวข้อสถานที่นะฮะมีชื่อวิดีโอว่า วัดที่สระบุรีนั่นเองนะครับถ่ายที่วัดสระบุรีสื่อถึงความสงบสบายใจในเวลาเข้าวัด เพื่อให้กายและใจสงบสุขนะฮะในการถ่ายก็คือเป็นการถ่ายแบบ tilt up ขึ้นนะครับผม ต่อมาก็เป็นหัวข้อแบบกลางคืนนะฮะ ชื่อวิดีโอว่าอนุสาวรีย์นะครับผม ถ่ายบริเวณที่เกาะกลางที่อนุสาวรีย์สื่อถึงการจราจรตอนกลางคืน แตกต่างจากตอนกลางวันเป็นยังไง การสัญจรตอนกลางคืนไม่รถติดเหมือนตอนกลางวันนะฮะ ถ่ายในแบบการตั้งกล้องไว้เฉยๆนะฮะดูการสัญจรของ จราจรของ รถยนต์ในตอนกลางคืนนะฮะและหัวข้อสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือหัวข้อธรรมชาติ ที่มีชื่อวิดีโอว่าสบายใจนั่นเองนะฮะถ่ายบริเวณหน้าตึกนิเทศทางเดินที่ไปตึกฟิล์มนะฮะ ซึ่งสื่อถึงตอนเวลาเย็นๆนะฮะทำให้รู้ว่าตอนนี้สบายๆไม่มีแดดอะไรมากนะฮะแนวถ่ายเป็นแนวถ่ายแบบการตั้งกล้องไว้เฉยๆเพื่อเก็บบรรยากาศตรงหน้าตึกฟิล์มนะฮะและขอจบการ present รายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ท่านโทรศัพท์มาครับ
ครับผม